สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะ มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆใส่ไปบึ้มบั่ม ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยว มาค่ะ จัดไป ชอบอะไรปรุงอะไรใส่โลดค่ะพี่น้อง มา อืม แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย มาค่ะพี่น้อง อืม มาเลยนะคะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง อ่า แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ตับจ้ะ ตับ แป๋มนี่มักกินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง มักอีหลี แต่ยิ่งมีผักหลายๆเนี่ย โอ๊ย อยากไปเหมาร้านเอาโลดพี่น้อง อีหลี บ่เน้นเนื้อค่ะพี่น้อง บ่เน้น บ่เน้นเครื่อง <laughs> บ่เน้นเนื้อ เน้นแต่ผัก แต่ผักสิเอามาลวกใส่ก็บ่มักเดะบัดนี้พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 กินนำกันพี่น้อง แซ่บหลาย นี่เขาเอิ้นว่าแซ่บอีหลีนี่แหละพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง แซ่บหลายจ้า <coughs> อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บสมใจอยาก อืม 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 คำใหญ่ๆใส่ไปค่ะพี่น้อง อืม อืม รับรอง อืม ก๋วยเตี๋ยวทางนี้กับก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเรามีความแตกต่างกัน ตรงมันชามใหญ่นี่แหละพี่น้อง อืม บ่ได้ บ่ได้ให้น้อยอันนี้เดะพี่น้อง เครื่องเยอะเยอะ เครื่องแน่นแน่นเลยค่ะ ชามนี้ก็บ่กี่ตังเดะพี่น้อง ชามนี้ก็แค่สี่สิบหรือสี่สิบห้าเหรียญแค่นั้นเดะพี่น้อง อืม มันบ่ได้แพงเดะ แต่ว่าอย่าไปเปรียบกับเงินไทยเดะพี่น้อง อยู่นี่ให้ใช้อยู่นี่ สมมุติเขาเงินเดือนสองหมื่นอยู่นี่แม่นบ่พี่น้อง เขาก็กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามสี่สิบเหรียญ เงินสองหมื่นเท่ากัน เขา เขาก็ซื้อ เอ่อ น้ำปลา ซื้อน้ำปลาขวดละแค่สิบสอง ขวดละสิบสอง อยู่บ้านเราน้ำปลาขวดละสี่สิบแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เงินสองหมื่นเท่ากันเดะ แต่เอา อย่าเอาเงินไป ไปแลกเปลี่ยนเดะพี่น้อง อยู่ไสต้องเอาเงินอยู่นั่นเป็นเกณฑ์แม่นบ่พี่น้อง อ่า ค่าครองชีพสิว่าค่าครองชีพอยู่นี่สูง แปมคิดว่ามันก็แม่นอยู่ แต่ว่าเงินเขามันก็ มันก็แล้วแต่เนาะ เอ่อ คนเราแล้วแต่สิคิด อืม แต่อย่าเอาเงินไปเปรียบเทียบกับ กับเป็นเงินไทย อ่า เพราะว่า เราเอาสมมุติว่าเขาเฮ็ดเงินเดือนสองหมื่น เราสองหมื่นบาท เขาสองหมื่นเหรียญ แม่นบ่พี่น้อง อ่า เขาสองหมื่นเหรียญเขาใช้อยู่นี่ เงิน เงินสองหมื่นเท่ากัน แม่นบ่พี่น้อง อืม ถ้ามีบ้านอยู่ มี มีอิหยังของเจ้าของแล้ว อยู่นี่ถูกกว่าเขา สมมุติเขานั่งรถไฟก็ตีซะ อ่า นั่งรถไฟเที่ยวหนึ่งไปทำงาน เอาตีไว้สิ สมมุติว่ามื้อละ มื้อละ ค่ารถนี่มื้อละ คร่าวๆนะ แบบว่าเฉลี่ยน่ะนะค่ะ บ่แล้วไกล ตีไว้โลดผู้ละสี่สิบ สี่สิบ แต่บางคนก็แค่สิบกว่าเหรียญ ยี่สิบเหรียญก็มี นี่เราเฉลี่ยไว้ให้นะค่ะพี่น้อง สี่สิบ อ่า อ่า กินข้าว อ่า คาบหนึ่ง กินข้าวสมมุติไอ้นี่ก็แค่ นี่คุยสัพเพเหระนะคะพี่น้อง เปรียบเทียบให้ฟัง คัน คันสิว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วย ถ้วยละสี่สิบห้าเหรียญนี่ว่ามันแพงอะนะค่ะพี่น้องแม่นบ่ อ่า อ่า แล้วก็ อ่า เอ่อ กินข้าวจานหนึ่งก็ เอ่อ เที่ยง สมมุติกินเที่ยงก็สมมุติว่า เอ่อ แปดสิบ เนาะ แม่นบ่ แปดสิบ บ้านเราก็กินอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ คือกัน แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าคันซื้อกับข้าว คันพวกบ่ได้ไปเฮ็ดงานคือจั่งซื้อมาเฮ็ดกินอยู่บ้านนี่ มันบ่ได้แพงเดะพี่น้อง ถ้าเราทำเองกินที่บ้านผลหมากรากไม้แฮ่งถูกค่ะพี่น้อง อืม แป๋มสิบอกให้เลย ค่าครองชีพก็บ่ได้สูงอย่างที่คนอื่นเขาคิดดอก แม่นบ่ อืม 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 เอ่อ สิว่าจั่งใด แบบซุ คือเราซื้อปลา พี่น้องคิดเบิ่ง แป๋มไปซื้อปลาอยู่ตลาด ปลากระบอกตัวใหญ่ใหญ่ส่ำ ส่ำขาเราเนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย สามตัวก็สี่สิบเหรียญพี่น้อง บ้านเราตัวเดียวก็ไปแล้วจ้ะ อา อา ไปแล้ว สี่สิบบาทซื้อได้บ่นั่นตัวเดียวน่ะ แม่นบ่พี่น้อง คันตัวใหญ่ปานนั้น บ่ได้โตน้อยเดะพี่น้อง ใหญ่กว่าแขน ใหญ่กว่ากกแขนเราพู้นน่ะพี่น้อง ว่ามันโตใหญ่ส่ำใด นี่ล่ะแป๋มก็เลยมา มาเว้าสู่ฟัง คุยกันฟังว่า เออ ค่า บางคนที่เพิ่นมาเที่ยวว่าค่าครองชีพมันสูง เรากินอยู่ข้างนอกแม่นอยู่ก็แล้วแต่เราสิเลือกกิน คือจั่งเรา แป๋มไปกินบุฟเฟต์จั่งซี้ ไปกินอยู่ข้างนอกจั่งซี้ ก็แล้วแต่เราสิเลือกเขาก็มีอยู่ เราไปนั่งที่เดียวกันนี่แหละ เราสิเลือกกินเนื้อหยัง ถูกที่สุดก็เอาตีไว้ซะสองร้อย สองร้อยก็สิประมาณเก้าร้อยเงินไทย บุฟเฟต์นะ สมมุติว่าสองร้อย เอ่อ ก็บุฟเฟต์ก็ได้กินเนื้อกินหยัง แต่ว่าอาจสิเนื้อมันคนละเกรดกันจั่งซี้นะ ถ้าเอา เอาชุดละสี่ร้อย เออ เกรดมันก็ต้องอัปขึ้นไป เออ เนื้อติดมันบ่ เนื้ออิหยังจั่งซี้นะ เขาก็สิมีแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อืม เราคุยกันสัพเพเหระ เว้าสู่ฟังว่าใช้ชีวิตอยู่นี่ เอ่อ มันเป็นจั่งใดหั้นนะค่ะพี่น้อง อืม กินไปนำคุยกันไปนำ <coughs> พี่น้องแม่นบ่ อา เพราะว่า เอ่อ หลายอย่างมันก็ มัน แป๋มก็คิดว่ามันถูกนะค่ะพี่น้อง เออ มันถูกกว่ากัน อืม บาดเรา บาดนี้สมมุติเราซื้อ เอา เอาอีกแนวหนึ่งเด้อ อ่า ซื้อน้ำหอมยี่ห้อแม่นบ่พี่น้อง เราซื้อน้ำหอมมียี่ห้อหลายหลายยี่ห้อนี่แหละว่าซั้นเถาะ เราเงินเดือนสองหมื่นอยู่เมืองไทย เราซื้อน้ำหอมขวดเดียวบางเทื่อก็บ่ได้ซ้ำเดะพี่น้อง แม่นบ่ บางเทื่อก็ได้น้ำหอมแค่ขวดละห้าพันหกพันก็ไปแล้วเงินเดือนเรา แม่นบ่พี่น้อง แต่อยู่นี่มันขวดละ เอ่อ พันกว่าเหรียญ สองพันเหรียญ แน่ะ ที่จริงคันไปเปรียบเป็นเงินมันก็ราคาเท่ากันแหละ แต่เราก็ได้เงินเดือนสองหมื่นเท่ากัน แม่นพี่น้อง มันก็เลยแป๋มคิดว่าอยู่นี่นั่น มัน มันถูกกว่า อืม อืม ใช้ชีวิตง่ายกว่า ใช้ชีวิตง่ายกว่าอยู่ทางบ้านเรา เพราะว่าไปมามันสะดวก อยากกินหยังก็มี อยาก อันนี้เอา อืม แปมว่าเดะล่ะหวา แต่ว่าพี่น้องสิคิดว่าจั่งใดแปมก็บ่รู้ แต่ว่าอยู่นานแล้วชินแล้ว แปมก็บ่คิดว่ามันแพงหั้นนะค่ะอยู่นี่ อ่า แต่ว่าคันออกไปกินข้างนอกมันก็ มันก็ ก็แพงอยู่ ออกไปกินข้างนอกแพงอีหลี อ่า อันนี้เรื่องจริงค่ะพี่น้อง อ่า คันซื้อมาเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านใช้ชีวิต เอ่อ เฮ็ดทำมาหากิน เฮ็ดกินเองอยู่บ้านบ่แพงค่ะ สดด้วย ของอยู่นี่มีแต่สดสดค่ะพี่น้อง อืม บ่มีค้างคืนไว้ดอกจ้า ของเขานั่น อืม อืม แบบถ้าไปซื้อตอนบ่ายบ่าย ไปเช้านี่พี่น้อง คันผู้ใดแบบว่าบ่มีเวลาเขาเจ้าสิไปกันตอนเช้าเช้าไปซื้อกับข้าวนี่ รับรองว่า ว่าก็แพงกว่าตอนแลงแน่นอนเลยค่ะ คนก็หลายพร้อม บัดตอนแลงเราไปซื้อกับข้าว คนก็หลายคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่า อั่น อั่น มัน อั่น มันได้ของถูกกว่ากัน ของคือกันจั่งซี้นะ อืม ก็คือที่แปมเว้านี่ล่ะ ซื้อ อั่น อั่น ผักกวางตุ้ง ซื้อกิโล ซื้อปอนด์เดียวสิบแปดเหรียญ เพิ่นว่าเขาประกาศนะ ปอนด์เดียวสิบแปดเหรียญ สิบแปดเหรียญ โอ๊ย สิบแปดเหรียญก็บ่ซื้อแล้วเนาะว่ามันแพง สามปอนด์ ซื้อสามปอนด์เดะพี่น้อง สิบสองเหรียญ เอ้า มึงเป็นบ้า มึงเว้าผิดอยู่บ่แปมว่า คิดว่าแม่นเขาเว้าผิดน่ะนะพี่น้อง อืม อืม ที่แท้เขาบ่ได้เว้าผิดดอก เขาเว้าถูกนั่นแหละ เขาก็ให้ ให้สามปอนด์อีหลี สิบสองเหรียญ ถ้าเจ้าสิเอาแค่ปอนด์เดียว เอาไปเลยสิบแปด ถ้าเจ้าเอาสามปอนด์ข้อยให้เจ้าเลยสิบสอง งง มันขาย มันขายผิดขายถูก ผีบ้าขายของอยู่บ่แปมว่า ไปยามมื้อแลงเจอแต่ของแปลกแปลกพี่น้อง แปมก็มักไปซื้อของกลาง พะ ส่ำนี้ล่ะ บ่ายสองบ่ายสามนี่ไปโลดค่ะพี่น้อง อ่า ได้แล้วของถูกนั่น อืม แปมนั่น นั่น แปมก็มักสิไป ไปไอ้นี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะ อืม เห็นบ่ ไปมัก มักสิไปซื้อช่วงบ่ายบ่ายพี่น้อง อ่า นั่นแหละ บ่ายบ่ายดีที่สุด ถูกพร้อม ของก็ถูก แต่คนก็หลายคือกันค่ะพี่น้อง ช่วงบ่าย อืม เบิดแล้วค่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้ว คุยไปเว้าไป เว้านัวหัวม่วนสำมะเลเทเปะปะไปทั่วทีป <laughs> เว้าจั่งซี้จักสิเอาหยังมาคุยกันค่ะพี่น้อง แม่นบ่ เว้าไปจั่งซี้ล่ะกินไปนำ นี่ล่ะเพิ่นว่าอยู่บนโต๊ะอาหาร อิหยังก็เว้ากันได้ แม่นบ่เพิ่นว่า อืม เห็นบ่พี่น้อง อืม อืม กินเบิดของมักนะค่ะพี่น้อง ของมักมักสิเป็นแบบนี้ล่ะ อืม คันของบ่มักนี่ โอ๊ย แนมเบิ่งซื่อซื่อพี่น้องจ๋า คันมีหมู่กินนี่ โอ๊ย แปมเกินสิเฮ็ดตาหน่าย อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วล่ะ ไปแล้วเด้อ <chuckles>